มาถึงช่วง Health Secret ในวันนี้นะคะ เราจะมาเมาส์กันเรื่องการร้อยไหมแบบสไตล์เกาหลี
ร้อยไหม
fever เนี่ยนะคะเอะอะก็ร้อยไหมเอะอะก็ร้อยไหม
อืม
มันคืออะไร
อืมฮึ
ในส่วนตัวบุ๋มบุ๋มเคยร้อยเอาพูดอย่างนี้เลยบุ๋มกล้าบอก
อืมบุ๋มไปร้อยมาแล้ว
ไปลองดูก็คืออีปอยอะ <laughs> ไปเดินแบบกัน
ตีฉีดยาเออน้องปอย
ไปเดินแบบกันอีปอยพี่บุ๋มหนูไปร้อยมาแล้ว อย่างนั้นอย่างนี้ก็มันสวยอะเห็นมันสวยปะก็เราก็เลยแบบมันคือถ้ามันไม่ใช่ศัลยกรรมถาวรเงี้ยแล้วลองนิดลองหน่อยก็อยากจะรู้ไงว่าเป็นยังไง
เออ อืม อืมอืม
เขาก็จะเป็นเข็มๆอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเข็มๆเงี้ยแล้วก็แบบยัดเข้าไปที่หน้าเงี้ย
เออฮะแล้ว เจ็บไหม
เจ็บดิเข็มอ่ะโอ้โหพอเข็มปุ๊บแล้วเขาก็ปล่อยได้ก็อยู่ที่อยู่ข้างในจริงๆแล้วการร้อยไหมเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นการลิฟต์หน้าเพื่อดึงตามแนวไหมจริงๆแล้วการร้อยไหมคือการสร้างแผลภายใต้ชั้นผิวเพื่อให้คอลลาเจนสร้างตัวขึ้นมาใหม่
อุ้ยเหรอ อืม อืม ให้ผิวเต่งตึง
เพียงแต่ว่าไปตามแนวเข็มที่เขาฉีดเข้าไปต้องเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นไม่งั้นทะลุนะฮะ
อืม โอ้ ฮะ คือมันถึงยังไงถึงลูก
มันก็ปักเข้าไปแล้วนี่คือกระพุ้งแก้มบางๆเองนะพี่
เออ
แต่บางคนก็อยากจะเอาตรงนี้ขึ้นไง
โอ้โห ก็ได้เหมือนกันนะใต้คาง
ได้ค่ะได้ค่ะได้หมดจริงๆได้ทั้งตัว
เออได้ทั้งตัวเลย
มี พี่ม้าอรนภาเคยเมาส์ให้หนูฟัง
ว่า
ไปทำรายการมีคนหนึ่งหันหลังให้ทำทั้งหลังเลยอะตั้งแต่ก้นอะยกตั้งแต่ใต้ก้นขึ้นมาเลยอะ
ทำไมอ่ะ อยากหลังกระชับเงี้ยเหรอ เออถ้าเป็นก้นนะพี่จะไม่ว่าเลยทำไมแฟนหลังเหี่ยวมากเลยไง
แต่ก้น เฮ้ยแต่เธอเถอะก้นโค้งทำอะเธอนะแล้วหมอที่ทำก็ใจถึงมาก
อุ้ยแล้วหลังก็กว้างจะตายบุ๋มอย่างงั้นต้องกี่เส้นน่ะ
ต้องใช้เป็นร้อยค่ะ
ว้าย
เป็นร้อยเข็มค่ะไอ้อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ไปถามคุณหมอกันเลยดีกว่าว่าร้อยไหมช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อืม เออ ค่ะ
ก็การร้อยไหมเพื่อการยกกระชับเนี่ยนะคะก็ปัจจุบันก็เป็นที่นิยมคือดั้งเดิมเนี่ย เป็นเทคนิคจากประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็เป็นเทคนิคการสอดไหมเส้นไหมเนี่ยเข้าไปในชั้นผิวหนังนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบหรือว่าการ สร้างคอลลาเจนตามแนวที่สอดไหมเข้าไป นะคะแล้วก็มีเลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นเพิ่มขึ้นผิวก็จะดูตึงกระชับขึ้นแล้วก็ดูแบบสดใสขึ้นทั้งนี้เนื่องจากว่าไหมละลายที่นำมาใช้ในแง่ของการยกกระชับผิวเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาในประเทศไทยนะคะคือตัวไหมเองเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นวัสดุที่ได้มาตรฐานคือใช้ในการ เย็บแผลในด้านของศัลยกรรมเนี่ยมาหลายสิบปีนะคะแต่ในแง่ของการนำมาใช้ในเรื่องยกกระชับเนี่ยยังไม่ได้รับการรับรองนั้นเนี่ย ก็ควรจะต้องคำนึงถึงข้อดีข้อเสียนะคะข้อเสียเนี่ยก็อาจจะเกิดได้ในบางครั้งเนี่ยอาจจะทำกับแพทย์ที่ไม่ได้มีความชำนาญก็เกิดการผิดรูปหรือว่าเกิดการยกกระชับ ใบหน้าที่ไม่เท่ากันด้านซ้ายกับด้านขวาอะไรเงี้ยนะคะเทคนิคที่ใช้เนี่ยยังไม่ได้มีการศึกษาทางการแพทย์มามากพอนะคะแล้วก็ยังไม่ได้การรับรองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรใช้วิจารณญาณในการทำว่าเหมาะสมกับเราหรือเปล่า
ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแพทย์หญิงณัฐชินีนะคะสุทธินรเศรษฐ์ค่ะแพทย์ประจำ Apex Profile Beauty นั่นเองนะคะก็
แหมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าในห้องส่งของเราในสตูของเราเนี่ยซีดซาดกันใหญ่เลยหวาดเสียวกันใหญ่ฮะ
ค่ะ exercise เห็นเข็มไงบางคนกลัวเข็มนะคะก็หลังจากทำก็พักประมาณ 5-7 วันนะคะแล้วก็จะเริ่มเห็นผลว่า
นึกว่าห่าง7 เดือน <laughs> โอ้ยเห็นเขาตอนเขาสอนเข้าไปบุ๋มเอ้ยเสียวมาก
เออ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 6-8 เดือนนะคะบางอันเนี่ยบางคนก็จะอยู่ปีหนึ่ง
เออ มันมีทั้งแบบละลายกับไม่ละลาย
ค่ะก็
และไอ้ที่ไม่ละลายจะเป็นยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ มันจะกลายเป็นยังไงคือบุ๋มแนะนำนะถ้าเป็นบุ๋มนะบุ๋มแนะนำสำหรับคนที่โครงหน้าไม่เท่ากัน
พี่ นั่นน่ะสิเนาะ มันจะมีซ้ายขวา
คือบางคนอาจจะมี อาจจะมีซ้ายขวาแล้วก็ตรงนี้อาจจะย้อยกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปยกสักอันสองอันเพื่อให้มันดูไม่ห่างกันมากเงี้ยโอเค
มันมีนะบุ๋มหน้าแบบคนเราหน้ามันแบ่งครึ่งนี้มันมีหน้าซ้ายขวาไม่เท่ากันมันมี
ใช่คือบางคนก็นอนตะแคงข้างเดียวอ่ะ
เอ
แล้วหน้าก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะบางคนนอนตะแคงข้างเดียวข้างนี้ก็จะแก้มอุ้ยยุยกว่าอีกข้างหนึ่งดังนั้นก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
อ อืม อื ม
ปรึกษาหมอก่อนดีกว่าเพราะว่ามันแทงเข็มกันอย่างนั้นนะ
ไปเห็นไหมล่ะเมื่อกี้นะคะมีตรงคอโอ้ยเดี๋ยวเอ๊ะเขาก็แทงทะลุกระเดือกหรือเปล่าเห็นแล้วเสียวมากเลย
ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะแต่ล่าสุดใน SMS ที่เห็นกระจายในตาม Facebook เนี่ยเขียนมาว่าเหลือแค่350 บาทเช็คดีๆ ไม่ใช่ว่าของดีเสมอไป
ได้เย็บผ้าหรือเปล่าดีๆนะคะ
เออ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะขอบอกไปเลยว่ามันยังไม่เป็นที่รับรองนะคะของประเทศไทยนะ
เฮ้ยแต่หน้าเขานิ่งมากเลยนะคนนี้โอ๊ตนี่คาเข็มไว้เลยอ่ะ
โอ้แม่คุณคะโอ้โห คงจะเส้นเสียแล้วล่ะพี่วายคนนี้นะคะต่อมความรู้สึกนี่คงจะเสียไปแล้ว <laughs> ดูดิเฉยมากเลยอะบุ๋มดูดิแต่บุ๋มบอกพี่บุ๋มบอกบุ๋มเจ็บไหมเหรอ
หรือเพราะหลับอ่ะ ของหนูสด
เอ้ย
หมอจิ้มสดเลยอ่ะ
my god
เจ็บมาก มันก็เข็มมาพี่
ก็นั่นน่ะสิเมื่อกี้เห็นร้อย
แล้วหนูแล้วพอหมอหยิบเข็มที่สองหนูหันมองหน้าหมอหนังหน้าหนูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอหมอ จะแดกหัวหมออยู่แล้ว
ว้าว
เอาละค่ะ
เอาละจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะศึกษาให้ท่วนทีก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมาเสียใจภายหลังนะคะ
อืม แล้วนี่เขาดึงออกนี่ตอนดึงออกหนึ่งหัวเข็มออกเห็นนะ
อ่ะ ว้าว
ได้นะ
ยัง อย่า พี่ก็
แต่เลือดไม่ออกนะ
ไม่มีเลือดเลยว่ะ
แปลกมากแต่เลือดไม่ออกนะคะ
หรือว่าใหญ่คนนี้ก็ไม่มีเลือด
มี <laughs> เลือดเดี๋ยวก็
ของบุ๋มไม่มีบุ๋มไม่มีใช่ไหม
ซึมเป็นจุดๆอ่ะมันก็นิดเดียวอะไรเงี้ยแปลกมาก
อ๋อนิดนึง แล้วหน้าบวมไหมบุ๋มหลังจากนั้น
บวมนิดบวมหนึ่งวันบวมหนึ่งวันก็ไอการทำอย่างนี้เนี่ยบางทีต้องศึกษาดีๆค่ะแล้วก็ต้องดูปัญหาของเราจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหน้าคุณสวยอยู่แล้วเนี่ยบุ๋มว่าก็มีแค่รอยยิ้มคุณก็สวยที่สุดแล้วนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องไปทำอะไรมากมาย
นิดนึงใช่ไหม ก็ไม่ได้ห้ามนะคะว่าจะแต่ว่าให้ศึกษาดีๆก่อนเนาะ
ใช่เพราะทุกอย่างมันก็มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดวันๆทำไปแล้วก็นั่งอยู่หน้าคอมหน้าจอหน้าห้อง มันไม่ได้เจอใครก็ไม่ต้องทำอะไรขนาดนั้นก็ได้
อืม อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะก็คืออยากจะบอกว่าเอ้ยทำอะไรก็ต้องศึกษาให้ถ้วนถี่เพราะว่านี่อันนี้มีประสบการณ์มาแล้วคือว่าตอนนั้นเลเซอร์ซึ่งแบบว่ามาใหม่ๆในประเทศไทยเลยเพิ่งจะมาใหม่ๆเลยนี่สแลนไปเลยไง
อืมอืม อืม อืมอืม
แบบไปกำจัดขนรักแร้เพิ่งขี้เกียจถอนแล้วไงบุ๋ม
อืมอืมอืม อืม
ก็ไปแบบคือไปทำนี่ก็คือว่ามันเพิ่งเข้ามาในประเทศไทยเราใหม่ๆยังไม่มีการรับรองเลยด้วยไปเหอะไปทำไงคะดิฉันแล้วก็คุณหมอเขาก็ยังไม่ค่อยชินกับการใช้เลเซอร์ไง
เออเออเออ
มันเพิ่งมาใหม่ไงบอกว่าคุณหมอเขาทำจักรแร้พี่ไหม้สองข้างเลยที่ตรงกลางแขนอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยประมาณแบบเป็นเดือนเลยเพราะว่าหุบแขนไม่ได้ค่ะเพราะเนื้อมันจะติดกันเพราะ
เออ เอ้ย เออ เอ้ย
ของพี่มันแบบเป็นแผลแบบแผลไฟไหม้เลยอะบุ๋มเป็นแบบเนื้อแบบเนี้ยมันคือมันลอกออกไปเลยเป็นเห็นเป็นหนังแท้เลยอะอย่างนั้นเลยอะ
อืม อื ม โอ้
ใช่ครับจักรแร้พี่สองข้างอย่างนี้เลยอะ
แล้วเป็นรอยแผลเป็นป่ะ
อุ้ยนี่เป็นวงกว้างอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยอะ
แล้วตอนนี้เป็นป่ะไม่เป็นเลยไม่เลย
ก็มันก็ไหม้ไงเป็นจักรแร้กระดำไหม้อย่างนั้นไงพี่ก็ต้องมารักษาไอ้ตรงนี้ต่อเห็นป่ะ
ไม่เอาเลยอ่ะหนูชอบถอน
เหรอก
มีความสุขกับการนอนถอน
็นี่ไงพี่ก็บอกว่าเนี่ยเป็นบทเรียนเลยไงสแลนเนี่ยโถถอนดีๆก็จักรแร้ดีๆอยู่โอ้โห
<laughs> มีความสุขกับการถอนหนังไก่ของดิฉัน <laughs> ชอบจริงๆมันเป็นเวลาข้าวเวลาว่างที่ดีที่สุด
เฮ้ยนั่นแหละเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งที่สำคัญกับดิฉันเลยอ่ะ
โอ้นะก็จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาเสมอค่ะเสมอเลยแป๊บๆก็เข้ามาแล้วแป๊บๆก็จะหายไปดังนั้นศึกษาให้ดีๆนะคะการเขาเรียกว่าความสวยเนี่ยต้องสวยให้ปลอดภัยเพราะเราเห็นเคสหลายต่อหลายเคสแล้วนะคะที่สวยและเสี่ยงตาย
ศึกษาเถอะเออ อืม ใช่ เออแต่บอกเคล็ดลับให้นิดนึงนะคะอะไรก็ตามที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆอย่าเพิ่งไปทำ
เออ อืม
เราดูจนแน่ใจสักพักนึงก่อนศึกษามันก่อน
ถูกต้อง
นะ
แล้วต่อให้คุณสวยขึ้นเนี่ยนะคะแต่ถ้าเกิดต้องมีปัญหากับสามีเพราะใช้จ่ายเปลืองอันนั้นก็ไม่คุ้มนะคะ
อันเนี้ยสำคัญ
เออเพราะสามีจะบอกว่าไม่เห็นจะสวยขึ้นเลยเพราะว่ามันแพงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาละค่ะ อะไรพวกวิวัฒนาการความงามอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะมีมาให้ได้ชมกันมาบอกกันเรื่อยๆนะคะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันอยู่เสมอเลย
อืม ค่ะ ถูกต้องนะคะแล้วก็ในส่วนของการดูแลสุขภาพนะคะจริงๆแล้วสำคัญมากนะคะหรือว่าจะไปโยคะภาวนาอย่างที่เราได้แนะนำกันไปในคราวนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดแค่ร่างกายเรามีออกซิเจนที่ดี
ฮะ อืม อือหือ
มีจิตใจที่สงบนะคะแล้วก็
อ่า
มีความสดใสได้ออกกำลังกายผิวก็เต่งตึงขึ้นมาได้อย่างเหลือเชื่อ
อืม
จริงๆค่ะพี่ตั๊ก
จริงๆเนาะผมเนาะคือข้างในมันสดชื่นมันแจ่มใสใช่ไหมเออคนเราถ้าเกิดจิตใจมันแจ่มใสมันสวยเองแหละ
อืม จริงค่ะ
ไม่ใช่ว่ามันไปทำเลเซอร์มันไปทำนู่นทำนี่แต่ทะเลาะกับผัวทุกวันอะไรเงี้ยทำไงก็ไม่สวยอะค่ะคุณขา
โอ้
หน้าจะดำคล้ำเครียดนะคะอืม
เรื่องจริงที่สุดเลยนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกท่านนะคะสวยต้องสวยอย่างฉลาดนะคะถึงจะสวยอย่างสมาคมสมหญิงค่ะ
อืม ใช่แล้ว <laughs> เสียงจริงใจมาก
สิ่งจริงใจมากๆเลยนะคะเอาล่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราเองก็ถือว่าหมดเวลาลงแล้วนะคะยังไงก็มาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะทาง
เอาละ อืม
Facebook นะคะสมาคมสมหญิงนั่นเองนะคะก็มาฝากกันได้หรือว่าจะเจอกับพวกเราทุกๆวันจันทร์เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะแล้วก็จะมี
อืม อืม
Rerun รายการของเราด้วยนะคะในวันพุธและวันศุกร์ในเวลาเดียวกันค่ะส่วนวันเสาร์เนี่ยก็คือตอน
ใช่
5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งกันเลยค่ะ
คือบอกได้เลยนะคะว่ารายการของเราเมาส์ได้ทุกเรื่องใช่ไหมบุ๋ม
ทุกเรื่อง
คุยได้หมดเลย
ผู้หญิงผู้ชายเด็กแก่ผู้ใหญ่ดีไม่ดีมีหมด
ได้หมดคุยได้ทุกเรื่อง คุยได้ทุกเรื่องเขาบอกเลยนะคะคุยได้ทุกเรื่องค่ะแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนเราพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ